เกี่ยว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ
อันนี้ได้รับได้รับมรดกจากมังกรมิวเกลเนี่ย
โอ้โห อื
แม่เมย์สองพันพ่อหนึ่ง
ม
โอ้
โอ้
สองพันพ
ขอบคุณครับ
อย่านกก็สองพัน
สุดยอด
ก็ว่าอยู่บอกมิเกลมิเกลไม่ตื่นไม่เอานะลูก
เฮ้ย
ย่านก ย่านกได้สองพัน
วันนี้ย่านก เอ่อ
เจนกเพิ่งไปทำสัญญา
เพิ่งไปทำสัญญามา
ขายซื้อขายที่ดิน
ขายที่ดินมานะฮะ
ขายล้านหนึ่งแต่ขอเขาอีกห้าหมื่น
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหุ้นส่วนมีหุ้นส่วนอยู่กับมังกรมิเกล
ครับ
เขาก็ให้มาห้าหมื่น
โอ้ ข่าวดีมากๆเลย
เอาหุ้นส่วนเอาไป
โอ้ รับโชคเล
หุ้นส่วนเอาไป
ย เฮ้ย เดี๋ยวพ่อเก็บไว้ให้นะลูกนะ
ขอบคุณครับก่อน
หุ้นส่วนรับไป
อ่ะ รับหน่อยรับรับหน่อย
ขอบคุณครับ
รับหน่อยสิ
ขอบคุณครับ
รับหน่อยเลยเลยขอบคุณครับอุ้ยยิ้ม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 โอ้โห
หุ้นส่วนรับไปยานกก็ได้แค่สองพัน รับคนละสองพัน
ขอบคุณแทนลูกด้วยครับยานกขอบคุณครับ
เขาถึงทำสัญญาเมื่อกี้
อืม
สัญญา
มาลูกมามาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาลูกมา
หนึ่งล้านห้าหมื่น
ทำ
เอ้ยเอ้ยมามาก่อน มามาจับมาจับด้วยกันแล้ว
อืม อ่ะ มิเกลเลยเร็วเร็วเร็ว
มิเกลเริ่มจับกับพี่
จับเร็ว
นี่นี่นี่เร็ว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 
จับกับพี่ เอ้ยพี่พี่พี่ดีมา
โฉนดที่ดินมังกรมิวเกลเนี่ย
ครับนี่
จับจับจับเร็วจับ
เฮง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  โอ
ไหมขอ้เขาเพิ่มห้าหมื่นนะมังกรมิเกลเขาให้เลยอ่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ามิเกลอาบน้ำลูก
พี่เมื่อกี้แม่นกก็ อ่าได้ให้พี่ดีกับพี่ดีด้วยคนละสองพัน้
โอ ผมนะเนี่ยมางานเนี้ย
พอเด็กเข้าห้องน้ำมาไม่ทัน
อืม
ให้แม่นม
ให้แม่นมแม่นม แม่นม เลี้ยงหน่อยมังกรมิเกลเขาจะมีโฉนดเต็มถุงนะมังกร
เป็นไงลูก โอ้ หน้าหน้าผ่องเลยลูก เงียบเลย
เออ
ยิ้มเลย วันนี้ยานกจัดให้ สองหมื่น
คนละสองหมื่น
นี่ มาวันแรกก็จัดเฮงให้ย่านกเลย เนี่ยยิ้มเลย เฮ้ย มือ
ครับก่อนอีกรอบนึง
ขอบคุณย่านกหน่อย ขอบคุณย่านก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าเตรียมผ้าเช็ดตัวมาเลย
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลายลายแดงนะ ลายแดง
ขอบคุณครับ ย่างนกให้ขวัญถุงก่อนไปเซ็นทรัล
อืม เดี๋ยวจะไปเดินเซ็นทรัลกัน
ไปเดินเซ็นทรัล
ครับ
เกาะมือเนี่ยเลย เกาะไว้เยอะๆนะเกาะไว้แน่นๆนะ อย่าปล่อยนะมรดกเยอะเราอะ
แล้วมรดกแรกจากย่านก
โอ้โห มาวันแรกก็รับเลย
หุ้นส่วนหุ้นส่วน
ส่วน
หุ้นส่วนมังกรหุ้นส่วนเหรอคะมังกรเป็นหุ้นส่วนใหญ่เหรอใช่ไหมคะเออ เออ
อืมยิ้มเลย
เออ เป็นหุ้นส่วนใหญ่กับย่าน้องเหรอคะ
เขินเขินเขิน
อืม อืม
มามังกรเดี๋ยวพ่อเก็บไว้ให้มาลูก
ไม่ครับ
มาเดี๋ยวพ่อเก็บไว้ให้ นะ
เราจะเอาไปชี้
อะไรมือขยับเนี่ย
ชี้อะไร
โอ้ตื่นมาก็เป็นเงินเป็นทองเลยนะลูกเนี่ยอืมตื่นมาก็เป็นเงินเป็นทองเล้ย
โอ
อืมวันนี้นะฮะย่านกก็ทำสัญญาทำบ้าน นะฮะ ทำบ้านก็เลยอ่า
ได้ให้เงิน
มีโบนัสให้น้องๆก่อนไปเซ็นทรัล
โบนัสก่อนไปเซ็นทรัล
เอ๊
เออ
ขอหน่อยไม่ได้เหรอ
ให้พ่อไหม
ขอหน่อย
ให้พ่อไหม
ขอหน่อย
ให้พ่อไหม
ขอหน่อย
ให้พ่อไหม
นะขอหน่อยมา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 นี่นี่นี่เอ๊
ให้พ่อไหม
ไม่มองมองมอง
แม่ไม่ให้แล้วแม่ไม่ให้แล้ว
<laughs> มองงอนอยากได้อะไร
แม่ไม่ให้แล้ว
อยากได้นมอุ่นๆบ่เอาแค่นั้นแล้วเนาะ
ไปเซ็นทรัลอยากได้อะไร
อืม อืมหนูอยากได้อะไร
เออ
อยากได้โมบายเอาไปละ
อย่าลืมซื้อถ่านนะคะถ่าน
อ๋อถ่าน
ไปเลย
อ้าวพี่ดีทำถ่านหมดบ่
อ๋อ <laughs> ถ่านหมดค่ะ
มีมี มีโบนัสแล้วนี่ <laughs> เออ
ถ่านหมดนะคะ
ถ่านหมดนี่ ได้โบนัสกันทุกคนทั่วหน้านะฮะ รอบนี้เออมีเกียวก็ได้นี่ นะคนละ คนละหนึ่งหมื่นนะฮะ กับพี่มังกรเย้ดีใจใช่ไหม ดีใจดีใจ จะได้ซื้อถ่านเป็นลังๆเลย เออหนึ่งหมื่นเนี่ยซื้อถ่านได้ เออเล่นหลายๆปีเลยนะลูกนะ อืม มิเกล อืม โอ้ใส่ชุดสวยนะเนี่ย เออเออ เนี่ยมิเกล
มังกรพี่มังกร เช็ดมือด้วยนะลูกเดี๋ยวก็ไปอม
คนละหนึ่งหมื่นหนูนับสามหมื่นแล้วนี่
ฮะ
ในปึก เขาบอกคนละหนึ่งหมื่นหนูนับไปได้สามหมื่นแล้วนะลุง
เท่าไหร่
เอาติดติดขาก่อน
คนละสองหมื่นเหรอ
น่าจะคนละสองหมื่นหรือเปล่า
อ๋อแม่นก
น่าจะคนละสองหมื่น
แม่นกขอมาห้าหมื่น ขอมาห้าหมื่นก็คือ
เขาก็ซื้อ
เขาก็คือให้คนละสองพัน ห้าคนก็แม่นกสองพัน
ใช่
แล้วก็เหลือสี่หมื่นก็คือ
ให้หลานอีกคนละคนละสอง
โอ้มังกรกับมิเกลได้คนละสองหมื่น
ไม่ใช่คนละหมื่นนะพ่อแม่นั่งนับอยู่มันเลย
<laughs> โอ้ย มีหน้าละมังกรทำหน้าบูดเมื่อกี้มันไม่ใช่สองหมื่น
ได้แล้วเมื่อกี้หนูนั่งนับนะไม่ร้องนะเมื่อกี้อะร้องอยากจะเลย
เหรอ มันไม่ใช่หมื่นหนึ่งครับ พ่อเนง
คร
โอ
ับเฮ้ย้ไอเกียอยากคุย
ครึ่งแสนเลยนะเนี่ยโบนัสวันเนี้ย มังกร หืม มิเกล อ่าอยู่กับย่านกดีกว่าเนาะวันนี้เนาะ ไปอยู่กับย่านก เดี๋ยวเป็นยกไปให้เป็นของฝากย่านกเลย เนาะ ไม่เอากลับละ ไม่เอากลับละอ๋อเอ้ยเอ้ยดีใจดีใจดีใจ อยู่กับย่านกดีกว่า เดี๋ยวซื้อโมบายให้วันนี้เนาะ เดี๋ยวซื้อให้โมบายให้หนึ่งอัน เนาะ ซื้อโมบายให้หนึ่งอันเย้ เย้ ดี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  เดี๋ยวไว้กับพ่อนะ
เอาไปกับพ่อนะ
อ่า
อันนี้ก็มีของแม่ด้วยนะ ฝากกับพ่อนะ เพราะแม่ไม่มีกระเป๋า
เอ้ย
ของกรก็
น่ารักขึ้นมาทันทีเลย
โอเคค่ะโอเค
ครับ
โอ้โอ้ลูกไตลูกัโอ้ลูกไป
คร บ
โอเคค่ะ
ของผมก็เป็นหมูแดง
โอเค โอโอเคครับ
อ๋อนี่มุน
ของผมก็เป็นสีแดงเหมือนน้องครับของผมก็เป็นสีเหมือนน้องครับ
ใครจะไปเดินห้างกัน เดี๋ยวไปเดินห้างกัน
ว้าว ค่ะ ค่ะ ลูกโอเคค่ะ ค่ะ ต้องเอาผ้าไปด้วย
ไป
น้องขี้หนาว
คนน้องขี้หนาว
คุณพี่ขี้ร้อน
คนเนี้ยขี้ร้อนเหรอลูกเหรอ อ๋อดูดูกันมันมันมันเที่ยวแก้ม เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยอ่ะช่วยอ่ะช่วย อ่ะช่วยอ่ะช่วยอ่ะ
เออ
อ่ะช่วยอ่ะช่วย อ่ะช่วยอ่ะช่วย โอ้จะไปในเซ็นทรัลจะเป็นจามแล้วลูก ต้องมีผ้าปิดไหมเนี่ยผ้าปิดจมูก น้อยๆหาไปหาซื้อผ้าน้อยๆปิด
ครับ
จะได้เคยไม่งั้นเดี๋ยวจามพีเอ็ม น้อยๆหน่อย
พี่ดีลืม
เอ้ยเป็นไงบ้างลูกโอ้โหแฟชั่นแฟชั่นติ๊งติ๊งตึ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 ง โอ้โหวันนี้ใส่ชุด สวยเลยลูก ว้าว
ได้เหลืองนะคะวันนี้
อ๋อพี่ดีล้างแล้วเหรอคะ
ยังค่ะ จะปั๊มเหรอคะพี่พี่ดีหยิบไปวางไว้หรือจะล้าง ค่ะลูก